ซุปตาเกาหลีสัญชาติไทยนิชคุณหรเวชกุลบินเดี่ยวกลับไทยเพื่อเปิดใจถึงหนังเรื่องแรกในชีวิต รัก 7 ปีดี 7 หน เพื่อฉลองความสำเร็จ 7 ปีของค่ายหนังฟิลกู๊ด GTH ค่ะโดยหนุ่มคุณรับบทนักวิ่งมาราธอนในตอน 42.195 ประชันบทบาทกับพิธีกรสู่ขวัญบุญกุลและสาวดำคำโอปอปนิสราผ่านฝีมือการกำกับของเก้งจิระที่ควบหน้าที่พี่เลี้ยงช่วยแนะนำเรื่องการแสดงให้หนุ่มคุณได้คลายความกดดันด้วยละค่ะ
ยากครับยากมากแล้วก็กดดันมากเพราะว่าเป็นหนังที่พี่เก้งกำกับด้วยแล้วก็คือไม่อยากทำให้พี่เก้ง ต้องผิดหวังที่มาเลือกผมให้เป็นตัวพระเอกเนี่ยนะครับก็ ไปเรื่องแรกก็พยายามแสดงให้เต็มที่พยายามแบบเต็มที่มากแล้วจนพี่เก้งบอกว่า เลิกแสดงได้แล้วจนเป็นตัวของตัวเองให้ดีให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ใช้เวลาปรับตัว สักพักหนึ่งเหมือนกัน
ถึงจะยากแค่ไหนแต่สุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ทำให้หนุ่มคุณออกปากติดใจงานด้านการแสดงเข้าจนได้ค่ะ
รู้เลยว่าตัวเองชอบการแสดงแล้วก็อยากจะเก่งทางด้านนี้นะฮะก็ต้องพยายาม ฝึกภาษาไทยให้มากขึ้นกว่านี้อยากจะเป็นนักแสดงที่ดีวันหนึ่งนะฮะก็ถือว่า หนังเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากของผมนะฮะก็ได้มาเริ่มต้นที่เมืองไทยด้วยก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่
หนังรัก 7 ปีดี 7 หนยังมีหนังรักอีก 2 มุมมองให้คอหนังได้พิสูจน์กันทั้งเรื่อง 14 ของผู้กำกับกอล์ฟปวีนที่นำแสดงโดยก้าวจิรายุและปันปันสุทัตตาส่วนอีกเรื่องคือ 21/28 ผลงานของผู้กำกับร้อยล้านปิ๊งอดิศรที่จับหนุ่มเซอร์ซันนี่สุวรรณเมธานนท์มาโชว์หวานกับสาวหมวยคริสหอวังพร้อมลงโรงฉาย 26 กรกฎาคมนี้ค่ะ